ที่ว่าราคา
สี่แสน สี่แสน
สี่แสน
สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับ พบกันอีกแล้วกับออมวิเชียรบุรีครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับที่เรากำลังจะเดินทางจากวิเชียรบุรีนะครับ ไปดูพระนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ผมมีโอกาสได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูอีกวันหนึ่งนะครับ ไปเช่าพระแถวๆกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางจากวิเชียรบุรีครับกำลังจะเข้ากรุงเทพครับ นัดดูพระกับพี่เขาไว้พรุ่งนี้ครับ เป็นเหรียญอะไรนั้น เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ทีหลังนะครับ แต่มูลค่าของพระเนี่ยพี่เขาบอกว่าเปิดราคาไว้ที่ สี่แสน บาท ผมก็เลย ดูจากรูปนะครับ ก็คือดูจากรูปแล้วก็หลายคนก็รู้นะว่าพระมูลค่าเนี่ยหลักแสนเนี่ยเราจะไปต่อสุ่มสี่สุ่มห้าจากรูปมันเป็นไปไม่ได้นะฮะถ้าเราไปดูองค์จริงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเหรียญมันแตกบิ่นลานอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องซื้อนะฮะถ้าเราดูจากรูปแล้วเราไปต่อราคาพี่เขาผมก็เลยถามพี่เขาไปว่า ผมขอไปดูองค์จริงได้ไหมพี่เขาบอกว่าโอเคถ้าอยากมาดูก็มาครับวันนี้เรานัดกันกับพี่เขาไว้เรียบร้อยแล้วฮะแต่เราต้องไป standby รอที่แถวๆกรุงเทพนะครับนะหนึ่งคืนครับแล้วก็พรุ่งนี้เข้าไปดูพระกับพี่เขาแต่เช้าเพราะว่านัดกับพี่เขาไว้ประมาณสิบโมงเช้านะครับมาเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ไป โอเคครับตอนนี้เราถึง ห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรา standby เพื่อที่จะเข้าไปดูพระกับคุณพี่เขาครับแต่วันนี้ต้องขออนุญาตนอนก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ตรงนี้เปิดไฟสว่างไปหมดแล้วสุดท้ายเอาแค่นี้ใช่ไหม
โอเค อ่าโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาถึงบ้านพี่เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวตอนนี้ที่ว่าราคา
สี่แสน
สี่แสนหนัก <laughs> อันนี้เป็นชนะมารนะครับเป็นเหรียญชนะมาร
ใช่ใช่ใช่เอาอะไร
แอนมีอะไรลองไหมเดี๋ยว
จากผ้าเหรอ
อะไรลองหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อล่วงเผื่ออะไร
ผ้าได้ไหม ผ้า
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่อ๋อขอบคุณครับ
มาถึงที่แล้วไม่ต้องรีบ
ครับผม
<laughs> ที่จอดรถอะไรก็สะดวก
อันนี้สามารถลดได้ไหมครับเนี่ย
ลดไม่ได้ผมปรับไอ้นั่นเต็มที่เลย
โอ้โห สี่แสนเต็มที่เลยนะครับ
ครับครับ ลูกๆยังไม่ยอมให้ขายเลยนะ <laughs> จะให้เก็บ จะไปแล้วท่านนะ จะไปแล้ว โชคดี เอาโชคดีอย่างนี้เจอกัน
อันนั้นอะไรครับ
หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ด
อืม อืม
หลวงพ่อคูณหมดอะที่จะไปให้ดูก็คือหลวงพ่อคูณหมด
ครับ
ผมผมมีเงินอยู่อีกหกเหรียญแล้วนว่าอีกสี่เหรียญแต่ว่าที่ท่านว่าไปเอาไปคิดว่ายังยังยังเก็บไว้ก่อนยังไม่นะ อันนี้นี่อยู่ที่บ้านก็เอาไปให้ดู
เงินเงินหมายถึงรุ่นไหนครับ
ก็รุ่นนี้รุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ยอันนั้นอันนั้นจะห่อกระดาษนะถ้าถ้าถ้าที่ที่นี่นี่ไม่ได้ห่อกระดาษแต่ห่อกระดาษก็ยังก็ยังเหมือนกับจะดำอยู่นะพวกเงินเนี่ย
อืม ต้องค่อยๆดูครับเพราะว่า
อ๋อค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบผมบอกนะไม่ต้องรีบเพราะไอ้นี่ค่อยผมเข้าใจอยู่แล้ว
พระหลักราคานี้เราเราไปดูแบบ
เข้าใจอยู่แล้วจะจะจะแบบผู้นี่เก่งนะดู
ปุ๊บปั๊บมันไม่ได้
ให้ผมดูยังไงก็ดูไม่ก็ดูก็รู้แต่เป็นพระก็คือพระ
ครับผม
จะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ก็ไม่
พี่เขาเปิดราคามาสี่แสนนะครับแต่ว่า สามารถสามารถจะลดให้ผมสักนิดได้ไหมอ่ะ
ฮัลโหล ผมไม่ได้คือไม่ได้แบบว่าบอกที่ว่าอยากเอากำไรเยอะๆใช่ไหมถ้าไปดูที่นั่น คือแล้วก็เออไม่ใช่คือคือว่าเอาว่าสมเหตุสมผลอย่างนี้
ครับผม
แต่ไม่ไม่ได้แบบว่าไปเกินเหตุเกินผลอะไรเลย
อันนี้ลดราคาได้ไหมครับ
ลดไม่ได้จริงๆถ้าลดได้ผมลด <laughs> ลดไม่ได้
อืม ลดไม่ได้อ่ะมีมีอันไหนให้ผมดูอีกไหม
อ๋อนี่อ่าดูดูหน่อยว่านี่นี่มันนี่ทองได้ทองในนี่อะไรแต่ผมผมไม่ไม่รู้คือพวกนี้เราไม่ไม่ไม่ได้ไอ้นั่นไม่ได้รู้เรื่องราคาเท่านี่ทีนี่
ราคายังไงครับ ครับ
เผื่อจะนั่นก็นี่
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ผมจริงๆเนี่ยผมบอกผมไม่รู้จริงๆอ่ะแต่พี่ไม่งั้นนั่นแล้วกันนี่นี่นี่เนื้ออะไรนี่ทองแดงหรือนวะ
นี่นวะครับ
นวะอ่ะทำไมมันออกแดงๆอ่ะแล้วนี่ก็นวะใช่ไหม
นั่นเนื้อเงินครับ
ฮะ
เนื้อเงิน
อ๋อนี่ก็เงินอีกเหรอ อ๋อโอ้ยผมยังนึกว่านวะนะเนี่ย โอ้ โหมันดำจนเราก็นึกว่าเป็นนวะไปอ๋อนั่นนั่นกลับกลายเป็นนวะ
นะเขาดูเหรียญนี้
อ๋อนี่นี่เป็นอะไร
สองเหรียญนี้คุณอาคิดเท่าไหร่ครับ อันนี้ราคา ผมน่าจะไปต่อยากครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราดูดูงั้นก็ให้ให้ดูดู ไม่เป็นไรเอ้ผมยังนึกว่าตรงนั้นเป็นนวะตรงนี้เป็นทองแดงเอากันนี่กลายเป็นอะไรทองดูไปไม่เป็นยังไงแต่ก่อนมันจะมีห่อกระดาษนะครับเป็นไอ้นี่ ที่เดิมๆของเขามาอย่างเงี้ย
ขอสองเหรียญนี้ก่อนได้ไหมครับ
สองเหรียญนี้
ราคาครับตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
<laughs> อย่างนี้ผมผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะไม่เป็นไรก็คือลองลองลองให้ให้ผมดูได้ไหมว่าว่าว่าลองดูนะไหม ว่าที่ที่ว่าจะไอ้นั่นเนี่ย
เหรียญนี้ผมยังสี่แสนเลย <laughs> ต่อก็ไม่ได้เปิดเปิดไม่ให้ผมต่อเลย
ไม่ผมไม่ได้เปิด นี่ผมไม่ได้เปิดกันต่อเลยนะ <laughs> นี่ไม่ได้เปิดแบบกันต่อนะถ้าถ้าไปเปิดกันต่อนี่ต้องเปิดมากกว่านี้นี่ไม่ไม่มากกว่านี้เป็นแสนแสนเลยนี่ไม่ได้เปิดแบบว่าคือเปิดแบบว่าคือผมเปิดนี่เหมือนกับว่า
เปิด อ่ะเดี๋ยวลองพูดชุดเล็กก่อนชุดใหญ่เดี๋ยว
อันนี้อันนี้ต้องเป็นต้องแยกกันเลยใช่ไหม
เปิดมาครับเผื่อได้ชุดเล็ก
ว่า <laughs> ตกลงไม่เอาชุดนี้แล้วผมก็ให้ชุดนี้แล้วกันนะถ้าจะถ้าชุดนี้เอาแล้วผมจะผมก็จะได้ไม่เปิดราคาชุดนี้ไม่ได้เก็บเลยถ้าพูดถึงถ้าไม่เอาผมจะได้จะได้
ก็ ก็ ก็ผมจะได้ดูราคาว่าสองอันไหนคุณพี่พอจะแบ่งให้ได้ครับผม
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ สองอันนี้อาจจะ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 เช่าตรงนี้ได้เท่าไหร่อย่างนี้เนี่ยเอาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ก็ไม่ถ้าไม่อะไรก็ไม่ต้องไม่เป็นเอาตรงนี้
อ่ะอันนี้ขอผมขอแบบ เอาแบบกันเองครับอันนี้สี่หมื่นครับผมขายได้ องค์เดียวก็ได้ครับไม่ซีเรียส
เออเข้าใจ
ครับผม
มาเห็นว่ามาแล้วก็ก็แบบว่ามาแล้วก็จะได้มีอะไรติดไม้ติดมือไปก็ก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม อันนี้ผมก็อยากได้แต่ว่าราคามันสูงไปนิดนึงแล้วก็ ความสวยของพระเนี่ยมัน ผมคิดว่าจะมาดูองค์จริงแล้วก็น่าจะประเมินราคาคร่าวๆให้ได้แต่ว่า ไม่ลดให้ผมเลย <laughs> ไม่ลดให้ผมเลย
ไม่ไม่ไม่
อันนี้ลดให้ผมได้เท่าไหร่ครับ
ผมลดไม่ได้จริงตรงนี้นี่ลดได้ผมก็บอกว่าลดได้จริงๆอันนี้ลดลดไม่ได้ก็ยังไงอ่ะคุณจะได้ขายอยู่แล้วจริงที่พี่ที่พูดถึงเนี่ยนะคือของผมถ้ามีก็มีแต่ว่าจะเก็บไว้ก็คือเป็นของโลกไปเท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณเอาไว้เนี่ยคุณคุณรู้ของคุณเองอะว่าคุณมีตลาดของคุณยังไงเท่านั้นเองไม่ก็อย่างเงี้ยคุณก็รู้ของคุณอย่างเงี้ยผมไม่รู้ผมเพราะว่าเราไม่ได้ตลาดของเราที่เราค้าขายของเราอยู่ อืมคุณคุณมีโอกาสโอกาสเยอะที่จะได้แล้วคุณรู้นะว่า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 ยังไงอ่ะคือผมไม่รู้
ผมผมโอนอันนี้ก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้
สะดวกเป็นโอนไหมครับ
ได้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 โอ
สะดวกพอดีไม่ได้กดเงินสดมา
ถ่ายภาพให้ได้ครับ
ครับผม
ขึ้นขึ้นขึ้นได้ยังไม่ได้
ไทยพาณิชย์อ่ะมาอ๋อส่งมาในไลน์ใช่ไหมครับ
ครับครับ
โอเคโอเคยังครับ
โอเค
โอเคครับเข้าแล้วมาเหรียญนี้จบไปแล้วครับ หนึ่งเหรียญ
แล้วมาพักที่ไหนเนี่ย
ก็มาพักที่
บ้าน
เนี่ยครับเจริญนครเนี่ยแหละครับ
ในกรุงเทพมีไหม
ต่อต่อครับต่อ
เราจะเป็นต้องฝ่ายเราต้องอยู่ฝ่ายรอง คนหนึ่งต่อคนหนึ่งต้องรอง
ต่อครับต่ออ่ะลดให้ผมหน่อยครับไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอละ นะครับ
ห้าพันแล้วกัน
ขอหมื่นหนึ่งจบ
อ่ะ คือจบตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันไม่จบเลย
โอ้ย
ผมผมก็ไอ้นั่นอยู่แล้วมันไม่ได้เชื่อผมแต่ผมขอตรงนั้นแล้วกันตรงไว้คุณห้าค่ารถห้า
สามสิบเก้าเลขสวย
สามเก้าห้ายิ่งสวย
ห้าไม่สวยครับ
โอ้ยห้าสวยห้าสวย
ห้าไม่สวย
สวยสวย
สามสิบเก้าสวย
ไปไปแล้วก็
นี่ราคาเริ่มถูกใจผมแล้วครับ
ก็เนี่ยจริงๆอ่ะ
ขออีกห้าพันจบ
นี่ผมให้เต็มเต็มเลยเนี่ยจริงๆนะทุกอย่างเนี่ยให้แล้วนี่ให้หมด
เนี่ยดูจากจากหน้าที่ผมแบบ หน้าที่ผมแบบเศร้าๆผมสดชื่นแล้วห้าพันนี่
ฉันบอก ยังไงยังไง มันนอนที่นี่ก็ได้เงินอย่างต่ำก็ห้าพันกลับบ้าน
ผม โอ้โห
เออมันมันยังไงก็ได้อยู่แล้วนะ
ค่าน้ำมันค่าทางด่วนค่าห้องก็หมดแล้ว
เออ ก็ได้
นะเฮียอีกห้าพัน
ผมไม่ใช่คนพูดยากเลยนะจริง
ผมก็ไม่พูด
เนี่ยผมนี่ผม
เฮียเฮียเห็นผมทำคลิปเฮียไปดูคลิปอื่นได้เลยผมตอบปุ๊บจบจ่ายผมไม่อันนี้คลิปผมผมสี่สิบแปดนาทีนะครับเฮียเนี่ยตอนเนี้ยที่มานั่งอยู่เนี่ยปกติผมมาห้านาทีปุ๊บสิบนาทีคุยปั๊บเสร็จจ่ายอันนี้สี่สิบแปดนาทีครับนะสามสิบเก้าอย่าให้ผมนั่งนานเลยโอ้ยห้าพันเฮียอีกห้าพันใจอ่อนนั้นผมเหอะ
ตอนนี้เงินหายากมากไม่ใช่หาง่าย
ผม ผมผมมาตอนผมมาผมมาตอนสี่แสนผมก็นั่งเศร้าเลยโอ้จะไปขายใครว่าอะไรพอลดให้ห้าพันผมมีกำลังใจพูดอีกเยอะเลยครับ จริงๆครับลงทุนสามแสนเก้าเงี้ยถ้าผมขายได้สี่แสนกำไรผมก็หมื่นหนึ่งผมก็ดีใจแล้วครับ อ่านี่ครับเราได้แล้วทวนทวน เดี๋ยวผมขออนุญาต ขออนุญาตเคลียร์ตังค์คุณคุณพี่เขาก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นะครับสามสิบเก้า ไม่มีใครกล้าซื้อแล้วมาเปิดเผยอย่างผมหรอก
ดูดูใน YouTube ได้
อ่าเดี๋ยวต้องใช้โทรศัพท์โอนพอดีต่อรองราคากันจนเมมเต็มเลย <laughs> ต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายอีกรอบ โอเคครับเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้ครับ
ตัวของ
โอเคครับ ก็ จบเรียบร้อยแล้วนะครับ สาม สามแสนเก้า นานมาก ก็การซื้อขายมันก็ต้องมีการต่อรองธรรมดาครับ คุณพี่เขายอมลดให้เรา นะครับ เราก็ต้องไปหามุมที่จะออกให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าใครสามารถเช่าชนะมารชุดนี้ได้นะครับ ก็สามแสนเก้าหมื่นบาทครับ ก็ต้องรอเวลานิดนึง รอเจ้าของตัวจริงเข้ามาครับ
นิมนต์
<laughs> ผมผมเป็นแค่ทางผ่าน <laughs> ผมก็เป็นแค่ทางผ่านนะก็นี่ก็รอเจ้าของตัวจริงเข้ามาครับ
ก็ลูกค้าเยอะมีอยู่นะมันก็ใช่ไหมมันก็มีลูกค้าเยอะก็ได้อยู่นะฮะ
ครับผม ครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณคุณพี่มากครับ
โชคดีโชคดีขอให้ได้กำไรเยอะๆเช่นกันเช่นกัน
ก็ เฮงๆรวยๆครับสุขภาพแข็งแรงครับ